เฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยังอยู่
ฮะ
เฮ็ดหยังอยู่นั่น
อ๋อ
คือบ่ได้ยิน ได้ยินพ่ออยู่บ่ เนาะ คือเงียบ อยู่กับไผลูก
ใครเมื่อกี้
นั่งอยู่กับไผ
คุณพ่อ แกน
เฮ็ดหยังอยู่อาบน้ำไป
บอกว่าอาบแล้ว
นางอาบบ่
ใช่ อาบแล้ว
แปรงฟันบ่
แกง
เออแปรงฟันก่อนนอนพร้อมมันจะแมงสิเจาะฟัน
คือกันนั่นแหละไปไปแปรงฟันก่อนนอนลูกไป
เออ น้องแปรงอยู่บ่นั่น กินข้าวกับหยังล่ะลูก
กินข้าวครับ ปลาดุก
โอ้ไปหาปลาดุก
เออ ลูกนะ
ไปหาปลาดุกมาสู่กิน ฝนตกบ่ ฝนตกบ่อยู่บ้าน
ครับ
ฝนตกบ่ตอนนี้
โควิดย่าง
เออโควิดก็อย่าไปไสลูกอยู่เรือนน่ะอยู่กับน้องห้ามไปเล่นไปรอเด้อ
อ่าอย่าค่อนค่อนค่อนแบบ
ฟังฟังพ่อว่า
ฮะ
โควิดหลาย โควิดหลายอย่าไป
เอาไกลมาแม่
นี่น้องออโต้ยังติดแล้วนี่รู้จักบ่นี่
มันนี่บ่ไกลนะไป อืม
น้องก็โต
น้องออโต้ก็ติดโควิดแล้วนี่จักบ่นางอย่าไปไกลอย่าไปเล่นเด้อ
น้องก็โตเป็นไข่ว่ะ
น้องออโต้ติดโควิดจักบ่ นางก็อย่าไปไกลมันสิติดโควิดน่ะลูกจักบ่ อยู่กับคุณย่าอยู่เรือนเด้อ ไอ้เต๋าก็อย่าไปใกล้หลายไอ้เต๋าแฮ่งขนส่งจักบ่
ลูกพ่อระวังที่แม่เลย
จ้า นางก็อย่าไปใกล้ไอ้เต๋าหลายเผื่อไอ้เต๋าติดมาไอ้เต๋าแฮ่งอยู่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองจักบ่ แอลกอฮอล์เบิดยังแอลกอฮอล์น่ะ
อ่ะ
ได้ฉีดบ่
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ฮะ ได้ฉีดอยู่บ่แอลกอฮอล์